สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็จะพามาใส่บาตร108วัดนะคะ
Are you thinking of down? ऐसे लग रहा है। पुराने पुराने पुराने। शादी वगैरह की ऐसे लग रहा है। शादी हाँ, 600 बात कर।
ตอนนี้เรากำลังใส่บาตร108วัดอยู่นะคะ โทษค่ะ sorry อะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนะคะ เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
तीन घेतले.
เหรียญเหลือเท่าไหร่นะ
हा, 60 बाद झाले. भैयाने एक हा केली भाजी सारखं उठून आला म्हणजे वाटतं मला पाहिजे त्याची एक घेतलं.
ที่รักอันเนี้ย อันนึงจะต้องให้ไปถึงนู่น
นะ
เดี๋ยวนะคะ จะ เหรียญจะหมดแล้วแต่ระยะทางดูนะคะยังอีกไกลเลย
อ๋อ <laughs>
<laughs> เดี๋ยว โอ้เขาบอกว่าเขามีสองอันเขาจะบอกว่าเขามีสองอัน ซึ่งมันได้แค่คนละอันแต่อันหนึ่งหญิงฝากเขาไว้
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วเหรอ ที่รักใส่ของหนูไปด้วยนะ ของเมียใช่
อ่ะ
ทำไมใส่เยอะจังอ่ะ เริ่มย้ายเรียนแล้วได้ป่ะเนี่ย เก่งมากๆเลย ค่ะวันนี้หญิงก็พาแฟนนะคะมาเที่ยวที่วัดโพนะคะ พาใส่บาตร108วัดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับใส่บาตร ที่รักถ้าเกิดหนูจะปิดต้องทำยังไงอะ
สวยจัง
มันสวยจัง ที่รักมัมอยู่ไหนเอ่ยที่รัก อ่ะ ค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่วัดนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าบังคับให้อีกนะ ที่รักน่ารักจัง โอเค ก็ขอตัวก่อนนะคะ ไลฟ์เป็นครั้งแรก ยังตื่นตระหนกยังไม่เคยไลฟ์นะคะ
ว่า
งอแงยัง
ย่างอ้อมแม่
โอ้โหวนอยู่สามรอบอะแม่
เอา
คนถ่าย YouTube อ่ะ
ใช่ดูเดอะสวยมาก
สวย อุ้ยไปนั่งฟัง
ที่รักปิดยังไงอ่ะ หนูปิดไม่เป็นนะ ปิด YouTube เรายังไงอ่ะ อ๋อฝาก
ถึงเนาะ
ใช่เหรอ อ๋อสิ้นสุดเหรอ
อย่าโวยวายนะ